สวัสดีครับวันนี้จะไปเอามิมนะครับ
ครับ
ตอนนี้เราก็อยู่ในโรงเรียนนะครับ
ไปเอามิ้มตรงไหนเนี่ย
จะไปเอามิมอยู่ต้นกอไผ่ครับ
ต้นไผ่เราบูไปเลยใช่ไหมตรงเนี้ย
ใช่ครับ ตอนนี้เราก็อยู่ที่กลางสนามฟุตบอลนะครับเดี๋ยวจะให้เบิ่งมิมนะครับ
โอ้ร้อนใช่ไหมครับร้อน
โอ้ร้อนครับ
ไหนรังอยู่ตรงไหนรังมันอ่ะ
รังก็อยู่ต้นไผ่นะครับ
เราต้องเข้าไปนี้ได้ไหมเนี่ย
และจอดไว้ก่อนครับจอดไว้ในป่าปาล์มครับโอ้ร้อนบิดครับร้อนบิด
กูปีพันนะมาจอดของมึงแล้ว โอ้ห้างมันไงเลย
ห้างไงนะครับพี่น้อง
มันไม่ตอดแล้วใช่ไหม
มันน่าจะไม่นะครับ
แล้วก็อยู่ ในอันนี้นะในป่าปาล์มนะครับ
ตอนนี้ทรงผมโคตรกากเลยนะครับ
ไอ้มันเป็นเก่งแต่เขา
เออแต่ไม่เป็นไรนะไม่มีใครเห็น
ถึงน้ำโรงเรียนปะ
ไปครับ
อ๋อจะเอายังไงเข้าไปเนี่ย
เอาอันนี้แนวอูดครับจับเอาครับ ครับกาบักพร้าวครับ มีดพร้อมครับใส่เสื้อแล้วครับคุณอามเดี๋ยวไอ้ติ๊กเกอร์จับกล้องไว้ให้
เออกระป๋อมกระป๋อมกระป๋อมวิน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 
นี่เอายังไง
ทำไม่ได้ของหูเลย
เอาไม่
ที่ปั๊มมันลงเลยบ่
บุปั้มปีนขึ้นไปมันมีอัน
นี่ก็คือหางมีมครับ
งา หังมิมวะซันหังมิมวะซันหังมิมวะซันเดี๋ยวเดินเข้าไปใกล้ๆกันนะครับ
มันจะออกมายังไงเนี่ย
นี่คือเบื้องโดดโอ้ยก็ปีนอยู่ต้นไผ่นี่
อ๋อ
ไปครับ
เอาดีเด้อ
โอ้ยระดับผมมันเซียนแล้ว
เอ้ย
คุณอาม
ถ้าบางทีศึกษาให้แล้วเลยนะ
ไม่เรียนแล้วไปอยู่แล้ว
เอาห้างหนึ่งแล้วเอาสองห้าง
เดี๋ยวมาดูหางมิมครับทุกคน
นั่งเดียวนั่งเดียว
ห้างเดียวกันนะ
หางใหญ่อยู่นะครับ เป็นยังไงห้องไปเนี่ย
พร้อมแล้วครับ
แต่ตอนก็เล่นต้นอะไรยังละ
นี่มันจะมีง่าซี่ขึ้นมาอยู่ครับ
อ๋อ ขึ้นไปสู้มันสิว่าแตกหางบ่
เออแม่น
บ่แตก
คือตอนนั้นเอาย้อนใหม่ใส่มันน่ะ
บ่แตกมันบ่แตก
ไปว่ามึงสิตาลงมาตัวสัน
แมน บ่มึงอย่าถามมาครับเอาอยู่นี่มึงก็ต้องยามันตอด
ถามมาครับเอาอย่างมาลอง
อันนี้ครับตากล้อง ผมดูจากมุมนี้นะครับซูมขึ้นไปเลยนะครับ
เอาอย่างมาลองวิน
ผมเห็นมันมากินน้ำอยู่สระโรงเรียนผมเลยตามมาบุกนะ
มันใช้อะไรกินน้ำครับเนี่ย
ใส่
แก้วครับแก้วตัก
ใส่สิลิ้นครับลิ้
เออลิ้นเหรอ
นเบือนเลยครับเบือนน้ำเลย
นึกว่ามันใช้แก้วตักกิน
เปะอะไร เปะรักนักเลงจับนะครับ
<laughs>
อันนี้
เรียกว่ากันฮู
นะครับเดี๋ยวผมขึ้นไปก่อนเดี๋ยวคุณติ๊กเกอร์ส่งมีดมาให้ผมนะ
แตกข้างออกมาก่อนสิขึ้นมา
ปีนะครับ ไม่ยากครับ
เสียมันปีนได้เกิน
ยาก
มึงไม่ย่านนะตากล้องย่านครับ
ครั้ง
ตะกงย่านก็ไปที่อยู่หลังกำแพงครับเดี๋ยวซูมขึ้นมาให้ผมครับ
<laughs> เดี๋ยวผมไปหาเหลี่ยมซูมก่อนนะครับ เดี๋ยวผมไปรี่มิมก่อน
วิ่งดูแลได้อยู่ที่ตอนนะ ที่ผมยังเรียน
เราจะมาหลบ เราจะมาหลบไกลๆนะครับอยู่ใกล้ไม่ได้มันจะต่อเรา ผมบอกมีต่อนี้ดิวิน
ติ๊กเกอร์มึงเอามีดมาให้กูแม่หามึง ไม่ต้องหัวนะ ย่านหาแม่ยังขึ้นมาก็ลองพบพวก
<laughs> เมื่อโพดปวก
โอ้ขึ้นง่ายอยู่ครับ ง่ายกว่าที่ผมคิดอีกครับ
มึงคิดตอนใด
อ๋อวินถ้าสับมันแตกครั้งมันยังไม่ตอดมึงเหรอ
ไม่ครับไม่ผมเคยเอา
อ๋อ
ไม่เหลือครับ
เราก็มาหยุดตรงที่มันเป็นแปลนก่อนนะครับเวลาวิ่งจะได้วิ่งเร็ว โอ้แตกครั้งมาแล้วก็ถอดเกือบวิ่งเลยนะครับ
แลนต้องหอกอะ
ตัวหางใหญ่ครับ
ตัวกันด้วย
แม่หางใหญ่มากเลย
เห็นว่า
เดี๋ยวผมหาอัน
เราก็จะมา จุด ออกสตาร์ท
เป็นตัวแล้วเลย
โอ้ผมแตกหางแล้วพี่น้อง โอ้
อยู่หมู่เก่า
มือมีหมองไป
เต็มที่วินเต็มที่
ได้เลยกูยานงานเด็ก ถ้างานเรื่องแบบนี้เนี่ยกูหามาขาย
ห้ามขยับแล้วนะ
แม่งถูกปะ
น้ำผึ้งแท้100%เลย
ทางมันอยู่ตรงนี้นะครับคนก็อยู่ตรงนี้
เฮ้ยขยอวะ
หามาเลยหา
จะได้ไอ้มีอยู่หวังหนึ่งข้างต้นมะขามข้างคุณ
นี่ทางไหน
ตอนนั้นบอกวินไปกวน บ่แม่นอันน้ำหวาน หมดแล้วบ่
โอ้มันมาแล้วครับโอ้ ผมขอทบทวนกันนะครับ
<laughs>
แม่งเอ้ยตอดเร็ว
ลงมา
แม่งนี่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 
ค่อยๆลงค่อยๆลง
แม่ง นี่แม่งนี่แม่งนี่แม่งนี่ เอากูแล้วแม่งนี่แม่งนี่ แม่งนี่แม่ง เอากูเนาะมาเนี่ย ห่วยห่วยห่วยเออเอากูแล้ว
ลงมาก่อนลงมาก่อน
ห่วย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  ไอ้กวาดให้หนูนะ
สภาพ
มาเบิ่งครับพี่น้อง แม่งมือกูบวมเถอะละ
Before after
อุ้ยเอ้โอ้แค่นี้มันตายแล้ว
ความรู้สึกเป็นไงบ้างครับ
แสบมือครับกูไม่น่างานมันเลย
สองแม่ สองแม่วิ่งอยู่อะ
โอ้ยระดับผมมันเซียนแล้วเอาให้แน่มสิตอด ไอ้ยาม
เห็นไหม
เอาไม้เคลียร์ก็ได้ แม่งเนี่ยดูแม่งเถอะวะ เอาไม้เคลียร์ออกไอ้ เออ ว่า
สามแม่น่ะอยู่หัววิน
ใส่เต็มมือกูอะแม่งเนี่ยมันเข่าหัวกูเลยมันลุ่มเข่าหัวกูเลยอุ้ยมันมีแม่ผึ่งผสมน้ำตัวนี้
เด้ ขามันก่อน
โอ้ย
มันจะมาตอดเรา
โอ้ แม่ง
นี่นะ
โอ้ตอนกูฮะ
โบอูตีห้อน่ะ
โอ้ หวายกูถอยเองสิแล้วปีนึงจ้ะปวดมือหามเลย
จบไปกี่แม่ครับเมื่อกี้
โอ้10 กว่าแม่ครับ
แล้วมันคือบอกว่ามึงอะไร
คูหัวขาขวาลงมาด้วย
แม่งตัวกว่าไพ่นะแม่งเนี่ย
ภารกิจวันนี้ <laughs> ล้มเหลวนะครับผมว่า
จังไดนี่แต่งตัวไม่ยังดีเลยนะนี่
มีอยากเชียวไปติ๊กเกอร์
จะไม่ได้ไปซับ
เอ้ย
ของหวานแล้วมัน
มันขึ้นยากโพด มันขึ้นง่ายกว่านี้ ตรงนี้ตรงนึง
จะมาแก้มือกันใหม่ไหมครับหรือว่าจะพอแค่นี้
โอ้ย
เฮ้ยเอาอันนั้นต่อปะเอาตัวมาขามต่อปะ
<laughs>
ขี้มูกแม่
เราจะพอแค่นี้หรือว่า ไปต่อครับ
ไม่หูครับวันนี้เก็บแม่งโคตรเลย โอ้
สงสัยเราต้องได้ไปสาปลาแล้วเราจะเอามีดไม่ได้แล้ว
ตอนนี้ถิกต่อตัวหนึ่งแล้วก็นิ้วก้อยตัวหนึ่ง
นี่ก็
โอ้นี่เดียวครับพี่น้องหอยตอดนี่ดีดีดีหอยตอด
ข้างในกับบัว
จิกหน่อยกระบวมด้วยนี่
เรา พาลูกพี่ไปทายาเขียวก่อนนะครับแล้ว
โอ้ตายแล้วกูบาน
ภารกิจวันนี้ก็คงล้มเลิกนะครับ